นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริเวนิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิเมวะสมิตุสเพ ปุเรนสังกปาจันโทปนระโสยถามณีโชติระโสยถาสพพิติโย วัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวสพีติโยวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหากาลุนิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินัง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวากาเล ท่านนิสปัญญาวทัญญูวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยสุอุจุภุเตตุตา ทิสุวิปตันนะมนาตัตุลาหุนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรุณเตนะทักขินาโอนาเตติปุญญัสสภาคิโนทัตตมา เทอปติวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานังอาเขพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอเคธัมเมปสันนานังวิราภูสเมสุเกอเกสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทะทะตังอัคคังปุญญังโวอัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมธาวีอัคธรรมธมาหิโต เทวภูโตมนุสโสวาคปโตปโมทติติอายุโท กระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสวะโหติยัตถายัสสุปปัจจติติยัสมิง มเทเตกัปเปติวาสัมปันทิติชาติโยสีระวันเตตโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงกาสังทักขินมาติเสตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโกโสตถาปัสสานิปัสสติยานี อภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาจุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัสมา อิภูทานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปชายะทิวาจรัตโต จารันติเยปลิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสาตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมิติกา ยะทิสมานา มนุษเจยาตาตัสมัยเนรักขตะอปมัตตาติอทาติเม สกาติเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัตถาปุเพ กตมนุสรังนหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะทังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาติโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิทายัสสะฐานโตอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาอุราลาพลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตปิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกพลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุเตยิสาเจยติทินังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเยตวาตตวัสสาจะอายุจิจีวติทิวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต